KCMH All Around จะพามารู้จักอีกหนึ่งวิธีการทำบุญครั้งใหญ่ ที่ได้บุญมากมายไม่แพ้กัน นั่นก็คือการบริจาคเลือด หรือบริจาคโลหิตนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันการบริจาคเลือดไม่ได้เป็นเพียงการทำบุญเพื่อต่อชีวิตผู้ป่วยขั้นวิกฤตเท่านั้น แต่ยังเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ร่างกาย และจิตใจของเราอีกด้วย นับว่าเป็นการบริจาคที่ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งร่างกายที่แข็งแรง วันนี้เราจะพาไปดูขั้นตอนการบริจาคเลือด การดูแลตัวเองทั้งก่อนและหลังบริจาค และช่องทางบริจาค รวมถึงวิธีบริจาคอย่างละเอียดในคลิปเดียว โลหิต หรือเลือด เป็นสิ่งที่จำเป็นและมีความสำคัญในการนำไปรักษาผู้ป่วย ซึ่งยังไม่มีสารใดทดแทนการใช้โลหิตได้ จึงจำเป็นต้องมีการรับบริจาคเลือด เพื่อให้ได้มาซึ่งโลหิตสำหรับใช้ในการช่วยชีวิตผู้ป่วย การบริจาคเลือด หรือการบริจาคโลหิต คือการถ่ายเลือดส่วนเกินของร่างกายนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยขั้นวิกฤตเพื่อต่อชีวิต ซึ่งโดยปกติแล้ว ร่างกายเราผลิตเลือดอยู่ตลอดเวลาประมาณ 17-18 แก้วน้ำ ร่างกายจะใช้เพียง 15-16 แก้วเท่านั้น เพื่อให้ระบบไหลเวียนเลือดในร่างกายปกติและคงที่ และจะมีปริมาณเลือดส่วนเกินที่สามารถนำไปบริจาคได้ โดย 1 ท่านสามารถบริจาคโลหิตได้ทุก 3 เดือน และสามารถบริจาคโลหิตได้ครั้งละ 350-450 ซีซี หรือคิดเป็นร้อยละ 10 ถึง 12 ของปริมาณโลหิตทั้งหมดในร่างกายขึ้นอยู่กับน้ำหนักของผู้บริจาคด้วย โลหิต 1 ถุงที่บริจาคสามารถนำไปปั่นแยกส่วนประกอบโลหิตได้มากกว่า 3 ชนิด คือ เม็ดเลือดแดง เกล็ดเลือด และพลาสมา ซึ่งพลาสมายังนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ยาได้ถึง 3 ชนิด ได้แก่ factor 8 อิมมูโนโกลบูลิน และอัลบูมิน โลหิตจากการบริจาค 77% นำไปให้ผู้ป่วยที่สูญเสียโลหิตเฉียบพลันจากการเกิดอุบัติเหตุ ผ่าตัด เสียเลือดหลังคลอดบุตร อีก 23% นำไปรักษาผู้ป่วยโรคเลือด ได้แก่ โรคโลหิตจางทาลัสซีเมีย โรคโลหิตจางจากสาเหตุอื่น ๆ โรคเกล็ดเลือดต่ำ โรคขาดปัจจัยการแข็งตัวของเลือด หรือฮีโมฟิเลีย การบริจาคเลือดไม่ได้เพียงต่อชีวิตให้ผู้ป่วยเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นสัญญาณที่บ่งบอกของสุขภาพที่แข็งแรงมากพอที่จะส่งต่อเลือดได้ เพราะโลหิตที่นำไปส่งต่อกับผู้รับ ต้องถูกคัดกรองอย่างเข้มงวดที่สุด ตรวจคุณภาพของเลือดอย่างละเอียด เพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้ให้และผู้รับค่ะ ซึ่งประโยชน์ของการบริจาคโลหิต นอกจากจะทำให้มีโลหิตเพียงพอสำหรับผู้ป่วย และไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริจาคโลหิตแล้ว การบริจาคโลหิตยังช่วยกระตุ้นการทำงานของไขกระดูก สร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง ระบบไหลเวียนโลหิตดี นอกจากนี้ยังมีรายงานการวิจัยที่สนับสนุนว่า การบริจาคโลหิตทำให้ลดความเสี่ยงจากการเป็นโรคหัวใจ และหลอดเลือดสมอง ช่วยเพิ่มไขมันดี และช่วยยับยั้งการทำลายหลอดเลือดของไขมันไม่ดี ช่วยลดการสะสมของเหล็กที่ผิวหนัง ทำให้ผิวพรรณกระจ่างใส ช่วยชะลอความร่วงโรยของผิวหนัง และแน่นอนว่าพอเราได้เป็นผู้ให้ ได้ช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ ก็จะทำให้เรารู้สึกสุขใจ ได้มีความสุข ได้มีสุขภาพจิตใจที่ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ ขั้นตอนการบริจาคโลหิต ขั้นตอนที่ 1 กรอกแบบฟอร์มใบสมัครผู้บริจาคโลหิต และคัดกรองสุขภาพด้วยตนเอง ขั้นตอนที่ 2 วัดความดันโลหิต ขั้นตอนที่ 3 ลงทะเบียนผู้บริจาคโลหิตในระบบคอมพิวเตอร์ ขั้นตอนที่ 4 เจาะปลายนิ้วตรวจความเข้มข้นโลหิต ขั้นตอนที่ 5 คัดกรองสุขภาพโดยบุคลากรทางการแพทย์ ขั้นตอนที่ 6 เจาะเก็บโลหิต ขั้นตอนที่ 7 พักรับประทานอาหารว่างและเครื่องดื่ม คุณสมบัติข้อควรคำนึงก่อนบริจาคโลหิต 1. อายุ 17 ปีบริบูรณ์ถึง 70 ปี โดยบริจาคครั้งแรกต้องอายุไม่เกิน 60 ปี และมีน้ำหนัก 45 กิโลกรัมขึ้นไป 2. สุขภาพแข็งแรงพร้อมที่จะบริจาคโลหิต 3. นอนหลับสนิทไม่น้อยกว่า 5 ชั่วโมง 4. หากอยู่ระหว่างรับประทานยารักษาโรค ให้แจ้งแพทย์ พยาบาล ผู้ตรวจคัดกรองสุขภาพทุกครั้ง 5. ดื่มน้ำให้มาก ปริมาณ 300-500 ซีซี ก่อนบริจาคโลหิต จะช่วยลดโอกาสการเป็นลมหลังการบริจาค 6. รับประทานอาหารประจำมื้อก่อนมาบริจาคโลหิต หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง เช่น ข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ แกงกะทิ ก่อนมาบริจาคโลหิต 6 ชั่วโมง 7. งดสูบบุหรี่ ก่อนและหลังบริจาคโลหิต 1 ชั่วโมง 8. งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 24 ชั่วโมง 9. ไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ ผู้ที่มีความประสงค์จะบริจาคเลือด สามารถเดินทางมาบริจาคได้ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย ถนนอังรีดูนัง เขตปทุมวัน กรุงเทพ 10330 หรือตรวจสอบหน่วยเคลื่อนที่บริจาคโลหิตใกล้บ้าน ได้ที่เว็บไซต์ www.blooddonationthai.com และ Walk in เข้าไปที่หน่วยได้เลยค่ะ ทุกวันนี้มีผู้ป่วยขั้นวิกฤตอีกหลายท่าน สูญเสียเลือดในทุกวัน และยังมีหน่วยงานพยาบาลหลายองค์กรที่ยังประสบปัญหาขาดแคลนเลือดในการรักษาอยู่ ในโอกาสนี้ KCMH All Around เชิญชวนทุกท่านมาบริจาคเลือด เพื่อต่อชีวิตให้กับผู้ป่วยอีกหลายท่าน บอกเลยว่าได้ประโยชน์มากมาย ทั้งผู้ให้ และผู้รับ ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งสุขภาพที่แข็งแรงโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ มีจุดให้บริการรับบริจาคโลหิตหลายแห่ง ทั้งที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติ ห้องรับบริจาคโลหิตประจำที่ หรือ Fixed Station 7 แห่ง รวมถึงหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ทั่วกรุงเทพ ยินดีให้บริการทุกท่านที่มีเจตจำนง และพร้อมให้คำปรึกษาในทุกๆขั้นตอน บอกเลยว่าทั้งง่าย และสะดวกสบาย แถมยังอิ่มเอมหัวใจที่ได้ทำบุญด้วยนะคะ EP ถัดไป KCMH All Around จะพาทุกท่านไปชมสิ่งอำนวยความสะดวกรอบรั้วโรงพยาบาลจุฬาที่ไหนอีก รอติดตามชมได้เลย รู้จักกันให้มากขึ้น บอกเล่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ในแง่มุมที่คุณอาจไม่เคยรู้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ